สวัสดีครับกลับมาพบกับบอกเก้าเราสิบห้าสวัสดีคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ฮะ
สวัสดีค่ะคุณมดดำ
สวัสดีครอบครัวเรียกว่าครอบครัวเด็กอัจฉริยะด้วยกันฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะและยังอยู่กับน้องธนัทนะคะ
โอ้โห
เปลวเทียนยิ่งทวี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาด้วยค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ก็ หลายอย่างนะครับก็อาจจะเป็นนักดนตรี
อยากเป็นนักดนตรี
อาจจะเป็นศิลปินก็อันนู้น
อยากจะเป็นศิลปินปิกัสโซน้อยตอนนี้เขาเรียกว่าปิกัสโซน้อย อยากจะเป็นอะไรครับ
หรือก็อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได
นักวิท้ยาศาสตร์ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์จะวิเออจะทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก
วิจัยครับตอนนี้ผมก็กำลังคิดเรื่องหลุมดำอยู่
หลุมดำ หลุมดำมันมีเอฟเฟกต์อะไรกับพวกเรา
ดูดได้ทุกอย่างครับแม้แต่แสงก็ยังดูดได้
หลุมดำสามารถดูดได้ทุกอย่างแม้แต่แสงก็ยังดูดได้เอ๊ะสองพันสิบสองนี่เกี่ยวกับหลุมดำไหมครับ
ไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่น่าเกี่ยวอุกกาบาตมันจะชนโลกไหมลูก
อุกกาบาตถ้าอุกกาบาตหลุมดำกับโลกอุกกาบาตมันจะมุ่งไปทางหลุมดำแทนที่เป็นโลกครับ
อ๋อนี่เห็นไหมคุณ
หมายถึงอุกกาบาตถ้าสมมติมันจะวิ่งชนโลกถ้ามีหลุมดำหลุมดำมันจะดูดอุกกาบาตให้
เอาเป็นว่านี่คุณมดดำ เด็กคนหนึ่งสามารถที่จะ ที่จะเขาเรียกว่าไงมีความสามารถซึ่งอาจจะรู้สึกว่าพิเศษกว่าเด็กอื่นๆที่เราเรียกว่าเด็กอัจฉริยะแต่จริงๆแล้ว คุณแม่คุณพ่อบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าเด็กทุกคน
เป็นใช่ไหม
สามารถเป็นแบบนี้ได้เพียงแต่คุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านต้องให้ความสนใจและเล็งเห็น พรสวรรค์ของเขา
คุณพ่อเป็นยังไงเมื่อกี้เมื่อวานคุณพ่อทิ้งคำพูดคำนี้ไว้พ่อแม่พี่น้องคนไทยเนี่ยอยากจะดูว่าทำยังไง
อืม ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเขาเชื่อเหมือนเราเชื่อ ว่า เด็กทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพศักยภาพนะฮะถ้าเชื่อแล้วเนี่ยนะครับแล้วยอมให้เวลา ยอมให้เวลากับลูกนะครับไอ้ให้เวลาตรงนี้ไม่ใช่ว่าเออฉันมีเงินนะอ้าวจ้างคนนู้นมาดูจ้างคนนี้มาดูไม่ใช่เพราะคนที่จะดูแลลูกได้ดีที่สุดคือพ่อแม่ เพราะฉะนั้นพอพ่อแม่มาให้เวลาดูสังดูเลี้ยงดูลูกเนี่ยนะครับก็จะสังเกตเห็นลูกเนี่ยจะค่อยๆทยอยส่งสัญญาณให้พ่อแม่เห็นว่า
ว่าเขาเป็น
เขาชอบอะไรเขาทำอะไรแล้วมีความสุขอันดับอันดับแรกๆจริงๆจะต้องบอกว่าเขาชอบชอบทำแล้วทำอย่างมีความสุขคือถ้าชอบแล้วทำไม่มีความสุขก็อย่าอย่าอย่าเป็นส่งเสริมนะไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปคาดหวังว่าตัวเองอยากได้อะไรหรือหรือไม่ไม่ได้อะไรมาแต่แล้วมาพยายามบอกกับลูกต้องให้ลูกเป็นคนเลือกว่าเขาชอบอะไร
เขาสนใจอะไร
ต้องถามคุณแม่บ้างว่า ตอนอยู่ในท้อง คุณแม่กินปลาไหมฮะต้องอัดปลาแซลมอนไหมฮะ ที่บอกกินปลาจะฉลาดอ้าวต้องกินอะไรแบบพิเศษบ้างไหมฮะต้องกินนมประเภทนมวัวแบบไหน
อ๋อไม่ค่ะก็ทานปกติแต่ทีนี้ตอนช่วงช่วงท้องเนี่ยแพ้ท้องทานมังสวิรัติเยอะมาก
ทั้งมัน
เออก็ทั้งวันเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นผักผลไม้อะไรต่างๆแต่
ทั้งวันเลย คือปกติไม่ชอบมังสวิรัติในชีวิตปกติอะแต่พอท้องนี่จะกินแต่มังสวิรัติพอได้มีเนื้อสัตว์เมื่อไหร่นี่จะเหม็นเลย
ค่ะ ค่ะ ปฏิเสธ
ปฏิเสธทันทีเลย
ไม่ทาน ใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอมีลูกออกมาแล้วเนี่ยค่ะมีคุณหมอท่านหนึ่งให้คำอธิบายว่าสิ่งที่ดิฉันทานแต่มังสวิรัติเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าในปัจจุบันเนื้อสัตว์จะถูกฮอร์โมนเร่งค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นทำให้เด็กเนี่ยอยู่ในครรภ์
อ๋อ
ไม่ครบตามที่เขาควรจะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่จะเจอกัน
ก็คือก็
ที่เขาจะออกมา
คือยังไงครับ
คือพอใส่ฮอร์โมนเร่งเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
นั่นไง
ฮอร์โมนย่อยไม่ได้
อุ้ยตาย
ฮอร์โมนมันเป็นถึงจะเป็น เป็นสิ่งในร่างกายแต่มันย่อยไม่ได้นะครับแต่พอมันโดนฉีดเข้าไปในกระแสเลือดมันก็จะหมุนอย่างนั้นแต่มันจะเข้าไปมีผ้ลต่อเซลล์ข้างๆทำให้มันใหญ่ขึ้นเร็วขึ้นพอเรากิน
โอ กี่ขวบแล้วลูก
พอเรา
เก้าขวบ
พอเรากินเข้าไปแล้วเราก็จะได้รับพวกฮอร์โมนเร่งเข้าไปด้วยทำให้เราก็ได้รับสารตกค้างเข้ามาด้วยซึ่งมันก็ไม่ค่อยดี
อ่า
เนี่ยค่ะอันนี้คือคำอธิบายว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกเนี่ยเขาอยู่ในอายุครรภ์ที่ครบ
นะ
แล้วคุณแม่ต้องบอกก่อนคุณมดดำว่าตั้งครรภ์ตอนอายุสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเอ็ดก็คือคลอดน้อง
สี่สิบเอ็ด
ยังมีลุ้น
เออเนาะ อ๋อ แล้วอย่างพี่เนี่ยเออสามสิบเออสักประมาณไม่อยากบอกอายุเลยสามสิบเออหกเจ็ดแปดปีมีปัญหาไหมคะ ดิไม่ได้อัจฉริยะแบบนี้เนาะอืม
สำคัญคือพ่อแม่ต้องไม่เครียดนะฮะ
ไม่เครียด
วันนั้นบางคนบอกพ่อแม่คู่นี้ก็พูดได้สิเพราะมีเงินแล้วโอ้ทุกวันนี้ปากกัดตีนถีบกันอยู่แล้วต้องอู้ไหนบ้านก็โดนน้ำท่วมอีกจะไปทำอย่างคุณสองคนก็ไม่ได้
อืม
จริงๆจะถามว่าเรามีเงินไหมเนี่ยเราก็ไม่มีเงินมากนะฮะมีพ่อแม่อีกจำนวนเยอะเลยที่มีเงินมากกว่าเราแต่ไม่มีเวลาให้กับลูกจริงๆเวลามีลูกสิ่งที่ต้องการที่สุดที่ลูกต้องการที่สุดคือเวลาไม่ใช่เงิน
เวลา
ไม่ใช่เงินหรือทองนะฮะ
ของเล่นของธนัทเนี่ยนะคะซิมเพิลมากๆเลย
ประดิษฐ์เองด้วยซ้ำ
ไปติด
ฮะ ของเล่นหนูเล่นประดิษฐ์เองหมดเลยเหรอลูก
ก็ส่วนหนึ่งอะครับ
แล้วก็สมัยเด็กๆเนี่ยค่ะสิ่งที่เขาชอบที่สุดคือเขาได้กอดกับพ่อกับแม่เล่นกับตัว
กับพ่อแม่
เราเป็นเหมือน
body play ต้อง body play ฮะ
กับ ทอยของเขาเป็นเป็นของเล่นของเขา
จนถึงทุกวันนี้นะก่อนนอนเขาต้องเล่นกอดกับผมนะมวยปล้ำต้องเล่นกันนะจะสนุกมากหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักแล้วก็ไปนอน นะฮะถ้ามีของเล่นที่เป็นเป็นเรียบร้อยมองออกว่ามันคืออะไรเนี่ยเขาเล่นเดี๋ยวเดียวแล้วก็ไม่สนใจละ
ไม่สนุก
นี่คือนี่คือส่วนหนึ่งป่ะฮะนี่คือส่วนหนึ่งของเด็กคนนี้
ไม่ทราบ
ท่านผู้ชมฮะนอกจากนี้เขาบอกว่านี่เบรกแรกเบรกที่สองเนี่ยต้องคุยกันต่อว่าจากเด็กคนหนึ่งซึ่งความรู้เราขอเน้นเด็กว่าความรู้จริงเนี่ยเด็กเก้าขวบถ้าสมมติจะนับตามปเนี่ยปสาม
ตอนนี้
ปสี่ค่ะ
ขึ้นป
ก็สิ
ปสี่
ปสี่ แต่ทุกวันนี้อยู่ปสี่ไม่ได้ละจะต้องเอากลับมาเรียนที่ home school ไอ้คำว่า home school หรือเรียนที่บ้านเนี่ย
ใช่
จะเป็นยังไงการเรียนเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ายังอยู่กันนะฮะเดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะ
ยังอยู่ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กับรายการบอกเก้าเล่าสิบนะคะแล้วก็ยังอยู่กับน้องธนัทด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าเรียกได้ว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเมื่อกี้เราพูดคุยกันถึงว่าน้องธนัทนะคะอายุเก้าขวบแต่เรียน home homeschool
ค่ะ
นะคะซึ่งอยากจะถามคุณแม่ว่า มันมันเป็นยังไงคะโฮมสกูลและที่สำคัญน้องเนี่ยเคยเรียนโรงเรียนธรรมดาเหมือนเด็กทั่วไปหรือเปล่า
เคยเรียนเขาเคยเคยอยู่ในระบบการศึกษาปกติ
อืมอืมอืม
นะคะแต่หลังจากที่พัฒนาการของลูกเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าพัฒนาการของเขาค่อนข้างจะก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นในระบบการศึกษาตามหลักสูตรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับลูกเพราะเขาจะต้องเรียนไปตามชั้นเรียนแล้วหลายๆครั้งเนี่ยเขารู้มากกว่าในหลักสูตรนั้นแล้วเพราะฉะนั้นการที่เอาเขาออกมาเพื่อที่มาทำโฮมสกูลเนี่ยสามารถทำให้เราตัดวิชาการต่างๆให้เขาได้อย่างที่เขาสามารถที่จะรับได้
ครับ
ค่ะโทษ
อ๋อหมายถึงว่าตัดตัดทอนออกซะบางวิชาที่ลูกเราแบบไม่ไม่นั่นเราสามารถตัดทอนออก
ไม่ใช่ตัดทอนนี้ออกแบบออกแบบ
ไม่ใช่ตัดทอนออกแบบ
ออกแบบดีไซน์
ออกแบบ
tailor-made จริงๆก็คือดีไซน์ให้ให้
อืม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 
เออ
ตรงกับเขา
ออกแบบ
อย่างวิชาการที่เขา advance มากๆอย่างวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนไอ้ที่ basic แล้วเขาสามารถที่จะเรียน ข้ามขึ้นหน้าไปได้เรื่อยๆ
อัปเกรดไปเรื่อยๆ
ค่ะ advance ขึ้นไปได้เรื่อยๆแต่สำหรับวิชาอย่างบางวิชาที่เขาจำเป็นที่จะต้องเรียนในระดับชั้นเรียนปกติอย่างสมมุติสังคมภาษาไทยเราก็มาเติมตรงนี้ไล่ขึ้นไป
อืม
ซึ่งในโรงเรียนมันไม่ได้คือถ้าคุณอยู่ป สี่ แปลว่าทุกวิชาคุณจะเลเวลป สี่ หมด
เดี๋ยวขอโทษนะครับแล้วคุณครูจะต้องไปเอาคุณครูมาที่บ้านป่ะ
อ๋อใช่อยากรู้
ไม่อะค่ะ
คือวิชาไหนที่พ่อแม่สอนเองได้เราก็จะสอนกันเอง
ค่ะ ค่ะ
วิชาไหนที่เราคิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่เก่งมากๆเราก็จะพาหาธนัชไปหาท่าน
ส่งลูกไปเรียน หรืออย่างลูกไปเรียนดนตรีอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็จะอยู่ในคลาสเรียนกับลูกด้วยเพราะว่าเจ็ดวันเขาจะต้องซ้อมกับแม่
มันจะมีแต่เครื่อง
ค่ะ
เราเจอครูแค่ที่ละครั้งแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะเทคความรู้จากครูมาแล้วมาส่งกับลูกในอีกเจ็ดวัน ลูกก็จะเดินไปได้
ถามคำถามแบบบ้าๆเลยนะฮะไม่กลัวลูกเป็นลูกแหง่บ้างเหรอ
เขาเป็นเขาเป็นตัว
พ่อแม่อยู่ด้วยตลอดเวลา
เขาเป็นตัวของตัวเองมาก
เขาเป็นตัวของตัวเองมากเลย
ค่ะ
น้องธนัชครับถ้าสมมติวันนี้พี่มัมถามว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้หนูวิจัยเกี่ยวกับโรคสายเออไวรัสสายพันธุ์ใหม่หนูจะวิจัยเรื่องอะไรครับ
พันสายพันธุ์ใหม่อะผมว่าเอาเรื่องเอดส์ให้ได้ก่อนดีกว่า
เอสาย
เอาเรื่องเอดส์ให้ได้ก่อนดีกว่าครับ คนตายเยอะอยู่
เพราะอะไรถึงเราต้องเอาต้องวิจัยเรื่องเอดส์ให้ได้ก่อนดีกว่า
ก็คือ คนตายเยอะไงครับ แล้วก็เป็นโรคที่แก้ตอนนี้แก้ไม่หายด้วย
อืมมะเร็งอะลูก
กินยาแล้วแก้มะเร็งก็ ก็ใช่ค่ะก็คือปัญหาตอนนี้ก็คือไวรัสมันเป็นบทมันเป็นเป็นเนื้อเยื่อสิ่งแบบเดียวกันกับในร่างกายครับแปลว่าถ้ากินยาฆ่าเชื้อไวรัสลงไปแล้วมันก็จะฆ่าเซลล์ในร่างกายเราด้วยในปัญหาของเราในตอนนี้
หมายถึงว่าสมมติเรากินเออยาเออต้านไวรัสใช่ไหมครับ
เข้าไปเราก็ตาย
อ๋อเราก็ตายเหมือนกันนั่นไง
เพราะเราผมคิดว่าถ้าว่าเราแบบควรจะมีแบบ marker อะไรบางอย่างที่เป็นไปบอกว่านี่คือไวรัสนี่คือไวรัสมันโจมตีแค่อย่างนี้อย่างเดียวห้ามโจมตีอย่างอื่น
โอ้โห
แล้วเข้าไปก็คือกัดอย่างเดียว
ตายละงงแล้วตอนนี้คุณมดดำกับพี่เมย์งงแต่คุณมดดำมาว่าเราพักก่อนมาช่วงหน้ามาคุยกันดีกว่าเนอะว่า
กี่เท่าเนี้ย
โอ้โห
คุณพ่อคุณแม่จะวางแผนยังไงเกี่ยวกับน้องดีไหมกับอนาคตของน้องคนนี้ดีไหมคะคุณมดดำ
โอ้โห พูดอะไรไม่ออกแล้วฮะเดี๋ยวคุณดำเนินรายการต่อขอนั่งฟังเด็กแล้วกันฮะวันนี้
เนาะอืม
อีกเบรกหนึ่ง
ช่วงหน้าดีกว่าเนาะอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะวางแผนชีวิตน้องยังไงต่อไปนะคะคุณผู้ชมว่าช่วงหน้าพบกันค่ะ
โอ้โห เอาละครับยังอยู่กับบอกเก้าเล่าสิบครับท่านผู้ชมฮะนี่อาจจะเป็นอีกเทปหนึ่งซึ่งเป็นเทปที่ประทับใจ เมื่อกี้คุณเมย์ค้างว่าไงนะฮะ
คือเห็นว่าน้องเนี่ยเก่งทุกอย่างรอบด้านแบบนี้ อยากจะทราบไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่ เล็งอนาคตน้องว่ายังไงบ้างคะ จะทำยังไงจะอยู่คู่กันน้องนี้ตลอดไป แล้วก็ชอบตรงไหนอะไรต่อไปหรือว่าจะให้น้องเขาพลิกผันไปทางไหนบ้างหรือเปล่าอะไรยังไงคะ
คือจริงๆการเป้าหมายในการเลี้ยงลูกนะคะคือเป็นเด็กมีความสุข นะคะเก่งดีและมีสุข
อืม
นั่นคือนั่นคือเป้าหมายของเรา
เก่งดีและมีสุขหมายถึงเก่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่เก็บกดด้วย
เก่งเนี่ยตอนเนี้ยเออ
ค่ะเขาต้องดีแล้วเขาต้องมีความสุข
บางคือเด็กเข้าใจคำว่าเด็กบางคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กไทยเนี่ยจะต้องพ่อแม่เฮ้ยเรียนให้ชนะคนนู้นสิเรียนให้ชนะคนนี้สิเด็กจะต้องไม่เก็บกดต้องมีความสุข
ค่ะ
และต้องดี
ค่ะเขาต้องเป็นคนดีตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ยเราจะบอกลูกเสมอระหว่างคนเก่งกับคนดีถ้าหนูเป็นคนดีหนูอยู่ในสังคมได้สบาย
คำ
แต่ถ้าหนูเก่งและหนูไม่ดีหนูจะอยู่ในสังคมโดยที่ไม่มีคนยอมรับแต่หนูจะโชคดีถ้าหนูทำได้ทั้งสองอย่างหนูเป็นทั้งสองอย่าง
ไม่ดี
นี่ถามคุณแม่นะคะว่าถ้าอย่างนี้แล้วปีหน้านี่จะถึงปีใหม่แล้วคุณมดดำปีหน้า plan อะไรไว้ไหมคะน้องมี plan อะไรไหมคะปีหน้าจะปีหน้าจะเรียนอะไรอะไรเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
อืมอืมอืม
หรือว่าหมดละ homeschool นี่มันเต็มอิ่มแล้วจะต้องไปถึงเมืองนอกไหมคะไปเรียนถึงต่างประเทศไหมคะ
เราเราพยายามที่จะเอาลูกไว้ในเมืองไทยให้นานที่สุดเท่าจะเป็นไปได้เพราะเราคิดว่าค่านิยมแบบไทยๆของเราเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็มีได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนที่ที่ไป
ก็
มีครอบครัวอยู่ที่อเมริกาเขายังบอกว่าด้วยด้วยค่านิยมของคนไทยน่าจะยังดีกว่า
ค่ะ
คือตอนนี้สิ่งที่พ่อแม่พยายามที่จะทำคือเปิดโอกาสให้เขาเยอะๆคือเราสองคนสมัยที่ลูกเล็กๆเนี่ยเราก็คุยกันเรื่อยๆใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเราควรที่จะโฟกัสไปอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าแต่หลังจากที่ได้ คุยกับผู้รู้หลายๆท่านเนี่ยทุกคนบอกว่าเปิดประตูให้เขาหลายๆบานคือตราบใดที่เขายังสนุกกับมันและเขามีศักยภาพที่จะเรียนรู้
มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเอาวิชาการทั้งหมดที่เขาเรียนรู้เนี่ยแล้วมา synchronize
มารวมกัน
มารวมกันแล้วสร้างวิชาการใหม่ขึ้นมาก็ได้อาจจะเป็นคน
เขาอาจจะเป็นนักคิดค้นนักประดิษฐ์นะโอ้
ค่ะ เพราะฉะนั้น
อาจจะเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ได้ Nobel Prize ก็ได้
เพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสให้เขาอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นตราบใดที่เขายังเรียนรู้ได้ก็ยัง happy กับมัน
ไม่จำเป็นต้องเลือกหรอก
ถูกต้องค่ะ
ให้หมดแล้วตอนนี้เปิดกว้างรับหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติอยากมีลูกอัจฉริยะต้องเป็นยังไงฮะ
อย่างแรกคือทีมเวิร์คของพ่อแม่ต้องแข็งแรงค่ะเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่งเราสองคนจะคุยกันเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับลูกทั้งคู่จะมีส่วนในการตัดสินใจและพิจารณาด้วยกัน
ครับ
อะไรที่มันไม่ไม่ถูกเราก็จะปรับวิธีการ ของเรานะคะทำให้ธนัชเนี่ยพัฒนาได้ค่อนข้างเร็ว นะคะแล้วก็จงดูในสิ่งที่ลูกทำฟังในสิ่งที่ลูกพูด
อืม
และเราต้องเอามาคิดต่อว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาได้ไหมและเมื่อพัฒนาแล้วต้องพัฒนาเอ่ออย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็พ่อแม่ต้องมีวินัย
จริงๆณปัจจุบันนี้เนี่ยธนัทพอรู้เรื่องแล้วเนี่ยเวลาเราคุยกันจะไม่ใช่สองคนละ
เป็นสาม
จะเป็นสามละ
เราเราจะสามคนจะคุยเขาแล้วเราจะคุยเขาแบบเปิดอกว่ามันมีโอกาสมันมีข้อดีข้อเสียยังไงให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะเลือกเดินทางไหนนะฮะทุกครั้งเราจะเรียกเขานั่งคุยด้วย
เขาจะอยู่ในวงสนทนา
ครับ
แล้วแล้วถ้าสมมติขอโทษนะคะว่าตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านชมอยู่แล้วลูกเนี่ย ไม่เห็นเลยยังมองไม่เห็น <laughs> พรสวรรค์หรือ ก็ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ลูกฉันก็ไม่ได้เรื่องเอาแต่แงแงหรืออะไรเป็นวันเอาแต่เล่นทำยังไงคะจะทำยังไง
ก็ถาม ถามถามพ่อแม่เขาว่าเขามีเวลาให้กับลูกเท่าไหร่
อ่า นี่
อืม
แล้วเขาเห็นพ่อเขาเห็นลูกเขาจริงหรือเปล่าที่เขาว่าเห็นเห็นเนี่ยเห็นไม่จริง
ค่ะ อ่าแสดงว่าเห็นไม่จริง
เห็นไม่จริง
เอาละครับ
อืมเนาะ
วันนี้ขอบคุณจริงๆครับครอบครัวเปลวเทียนยิ่งทวีแล้วก็ขอบคุณน้องธนัชด้วยนะครับที่วันนี้อยู่กับเรามาถึงสองวันนะครับขอบคุณครับแล้วก็ชื่นชมครับวันหนึ่งอยากจะเห็นนักวิทยาศาสตร์โนเบลอาจจะเป็นหนูก็ได้วันนั้นพี่มดดำอาจจะแก่แล้ว อาจจะเป็นลุงมดดำเป็นเป็นอะไรไม่ลุงเป็นเป็นเป็นคนแก่ๆนั่งดูหนูเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละขอบคุณคุณเมย์เฟื่องอารมณ์นะฮะสองวันเต็มอิ่มครับจริงๆแล้วมันก็ให้กลับไปย้อนด้วยตัวเองเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยจริงๆเราทำเขามาได้
ค่ะ
เรามีเวลาที่จะเลี้ยงเขาหรือเปล่า
ดูแล้วรู้สึกว่าตัวเองดีใจมากที่มาทำนะคะในในในเออเขาเรียกว่าไงอะหัวข้อนี้มากคุณมดดำเพราะว่าอย่างน้อยเมย์ไม่มีครอบครัวไม่มีลูกแต่มันเป็นแนวทางและแนวคิด
จริงๆ จริงๆ เตรียมไว้เตรียมไว้
ว่าเมย์สามารถมีลูกที่มีคุณภาพได้แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งไป
อืม
รับดอกไม้มามีสิทธิ์อยู่
<laughs> ค่ะ
นะครับหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะวันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ